ชื่อหมูนะคะ ชื่อเปรียบปราณบุณยพุกกณะ ก็อายุ ห้าสิบสาม ทำบริษัทอบรมเน้นเรื่อง enneagram เรื่องการรู้จักตัวเองค่ะ คือถ้าเด็กเด็กจริงๆเนี่ยก็คือเป็นเด็กร่าเริงมาก ชอบชีวิตมาก ชอบคน พร้อมจะขึ้นไปนั่งตักคนไม่รู้จัก ให้พาไปร้องเต้นอะไรที่ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนแบบชอบ connect กับคนมาก พอถึงวัยรุ่นเนี้ย ก็จะเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นคนที่ reserve มาก แล้วก็แบบมีเกราะมาก น่าจะแบบคล้ายๆตอนเด็กๆโลกสวยก็คิดว่าทุกอย่างมัน perfect ไปหมดอะไรเงี้ย จนวันที่เราแบบค้นพบว่าเอ้ยแม่เราแบบมีการใช้ชีวิตที่ยากลำบากนะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่มีคนอื่นที่เป็นที่พึ่ง ตอนนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวคือเราคงตัดสินใจ ที่จะเลิกเป็นเด็กเพื่อจะได้ ปกป้องเขา จะได้เป็นเกราะให้เขา เพราะเอิญความทุกข์ใจของเขาคือพ่อเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปกป้องแม่ เราต้องไม่รักพ่อ เราตัดตัดหัวใจเราอะตัด connection จากความรู้สึก ตัวเองก็ยังจำได้เลยไปสอนแม่ว่าแบบ เขาจะไม่มีวันจะมีสิทธิ์ เหนือเรา ถ้าเราไม่รักเขา คือไปถึงจุดนึงพี่ว่ามันกลายเป็นกลไก ที่พี่ใช้กับทุกคน ถ้าใครทำให้ฉันเสียใจไปถึงจุดนึง ใจเราจะคิดเลยว่าเราพร้อมจะตัด คนคนนี้ มาจนถึงพี่เป็นวัยรุ่นสักยี่สิบกว่าเนี่ยจำได้วันหนึ่งเคยหันไปพูดกับเพื่อนสนิทบอกว่าแบบถ้าฉันตัดแม่ได้อีกคนน่ะ ฉันจะกลายเป็นทินแมนละคือแบบ <laughs> มีแต่กระป๋องแล้ว ข้างในคือไม่มีไม่มีอะไรเหลือแล้ว พี่เคยอ่านหนังสือเล่มนึง ของชาติกอบจิตเรื่องพันหมาบ้านะแล้วก็แบบ obsess มากเราเกิดมาทำไมอะไรเงี้ยนะคราวนี้ก็ทำงานแบบ corporate มุ่งมั่นบ้า obsess กับการทำงานแต่ทุกครั้งที่พี่อยากย้าย งาน มันก็จะไม่มีเหตุผลจากข้างนอกอ่ะมันจะเป็นเสียงข้างในที่รู้สึกว่าเราแบบอยากจะไปต่ออะไรเงี้ย แล้ว ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะย้ายมันอยู่ที่นี่มันก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เจ้านายพี่คนหนึ่งเขาพูดบอก เขาสรุปได้แล้ว ข้างในพี่มี quest ที่แบบเหมือนพี่ตามหาอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยอืมก็พอถึงตอนอายุสามสิบกว่าก็ออกมา ออกมาไม่ได้มี ว่าจะทำอะไรนะแต่คล้ายๆรู้สึกว่ามันเหมือนได้มันเหมือนได้ยินเสียงคือมันแค่ว่ามันเป็น longing จริงๆอ่ะมันเหมือนมันมีเสียงว่าแบบเราต้องออกไปตามหาอะไรสักอย่างแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ข้างในมันรู้ว่าแบบ มันไม่ใช่ที่นี่ แล้วเหมือนกับ เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำ ไม่รู้ ไม่รู้อยู่หลายปีมาก จนกระทั่งไปเรียนคอร์สหนึ่ง ยี่สิบหก วัน เป็นคอร์ส เอ็น แอล พี ที่ครูสอนมาจากสิงคโปร์ แต่ว่าในคลาสนั้นน่ะมี enneagram อยู่ สาม วัน คล้ายๆเป็นศาสตร์ที่ทำให้เรารู้จักตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่ที่ระดับพฤติกรรม คือลงไปที่ ข้างใต้ของของของความคิดข้างใต้ของความรู้สึก ไปเห็นว่าเรามีมีความเชื่อที่มัน ยึดติดกับเรามากๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวคืออะไร หรือว่าเราให้คุณค่ากับเรื่องไหน มันก็เลยพาเราไปเห็น ส่วนที่มันอยู่ใน shadow ของเราอะส่วนที่เราเองไม่อยากมองพอเริ่มเรียนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเห็นตัวเองในแบบที่เรา ไม่เคยเห็น แล้วทุกวันหลังจากนั้นไม่มีวันไหนเลย ที่เราไม่เกิดการมองตัวเองอะพอเวลาเราเห็นตัวเองใหม่ๆมันเห็นง่ายใช่ไหมมันก็ว้าวง่ายอะเฮ้ยข้างนอกเราแบบ มีเกราะที่แข็งแกร่งข้างในเราแบบ vulnerable มากอะไรเงี้ยแบบพูดเหมือนเห็นง่ายนะแต่จริงๆสมัยที่เรียนในการใหม่ๆเขามีคนเขาก็คนสอนเขาก็ต้องสัมภาษณ์นะเขาก็ถามพี่บอกว่าความเปราะบาง เกี่ยวกับคุณยังไงพี่บอกไม่เกี่ยวไม่มี <laughs> คือ simple แบบนั้นเลยคือแบบเราคิดว่าเราไม่มีจริงๆเสร็จแล้วก็แบบพอยิ่งเรียนไปเฮ้ยแบบโอ้โหเราแบบไม่รู้จักความรู้สึกอะไรเลยนอกจากความโกรธหมายถึงถ้าไปฝั่งลบอะนะเป็นเป็นไปไม่ได้นะคนเราไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนอกจากความโกรธอะไรเงี้ยแล้วพอค่อยๆไปทำงานกับตัวเองอ๋อแบบความโกรธมันเหมือน กระดาษห่อทอฟฟี่อ่ะ คือมันห่อไม่ให้เรารับรู้ความรู้สึกอื่น พอเราค่อยๆแกะเข้าไปดูโอ้โหมันแบบ ความกลัวความอายความแบบเศร้าความอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบตกทั้งตกใจ <laughs> ทั้งแบบ นี่มันอะไรอะไรเงี้ยคือแบบเราหลอกตัวเองได้ขนาดนี้เลยเหรอมันยากขนาดนี้เลยที่จะรู้จักตัวเองอะไรเงี้ยแบบประเด็นใหญ่ที่พี่ ที่พี่กังวลหรือติดค้างคาใจคือแบบ เราจะให้อภัยพ่อได้ทันไหม <laughs> ทันก่อนพ่อเราตายไหมอะไรเงี้ยเนาะ เคยเข้าคลาสนึงเขาให้เขียนข้อดีกับตัวเอง พี่แทบไม่รู้จักคือไม่มีคำอธิบายนะคำเดียวที่เขียนออกมาได้คือแบบเราไม่ได้เป็นคนอาฆาตเฮ้ยจริงเหรอมันได้คำแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยแต่พอผ่านไปรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้เราไม่เคยโกรธพ่อเราด้วยซ้ำเพียงแต่เรา ต้องเลือก ที่จะรู้สึกแบบนี้ ไม่งั้นเรา จะควบคุมสถานการณ์ให้แม่ได้ยังไงอะไรเงี้ยในความรู้สึกอะนะเฮ้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ จริงๆข้างในมันไม่ใช่แม้แต่ความไม่อาฆาตหรือว่า ความไม่อภัยอะไรเงี้ยแต่เราแบบ น่าจะเต็มไปด้วยความรักแต่ว่าความรักมัน ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์สำหรับตอนเด็กๆที่จะแบบทำให้เรา ปกป้องคนที่เรารักได้ เราก็เลยยอม ยอมแลก คือเวลาเราพูดว่าเราเข้าใจตัวเองแล้วเป็นยังไงมันก็คงเป็นค่อยๆเป็นเฟสนะคะ คืออย่างเฟสแรกมันก็ง่ายเนาะ เราก็จะเห็นส่วนที่เราเอ่อไม่เห็นแต่เรายอมรับได้ง่ายๆ เอ่อ เฮ้ย เรามีข้อดีที่เราไม่รู้นี่นา เฮ้ย มันมีข้อเสียบางอย่างนี่นาอะไรเงี้ย ช่วงแรกก็ไม่ยากหรอก เห็นด้วยความคิดอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเริ่ม <coughs> เอ่อ เรียนไปอะไรเงี้ย เราก็จะเริ่มเห็นภาวะของเราที่มันยากหรือมันซับซ้อนกว่านั้นอะไรเงี้ย อันนี้ก็อธิบายด้วยความคิดไม่ได้ เช่น อย่างปีแรกอย่างเงี้ย พี่ ร้องไห้ เดินร้องไห้เนี่ย ได้ให้แทบทั้งปีเลยอะ เดินตามห้างน้ำตาไหลอะ คือไม่รู้ว่าน้ำตานี้มาจากไหน ไม่มีที่มา ไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย บางทีเจอเพื่อนฝรั่งที่เวลาบินไปเรียนด้วยกัน ก็ถามเขา เขาบอก เขาก็เคยเป็นอะไรเงี้ย ตอนที่เขาเข้าใจความรู้สึกแรกๆว่าแบบ แล้วเขาก็อธิบายนะว่าเขาคิดว่ามันคือน้ำตา ที่เราไม่เคยร้อง มาทั้งชีวิต แล้วมันก็ค่อยๆมา ร้องอ่ะ เออ อะไรเงี้ย แล้วพอผ่านไปปีนึง พี่ว่าข้างในโดยที่พี่ไม่รู้ตัวนะ มันคงกลัวอะไรเงี้ย พี่ไม่ร้องอีกเลย <laughs> คือเหมือนประตูปิดอะไรเงี้ย เฮ้ย แบบพอเราค่อยๆอยู่ไปในเจอร์นี่นี้แล้วเราจะรู้ว่าแบบ กลไกในตัวเรามันซับซ้อนกว่าที่เราเข้าใจมาก ต่อให้หัวเราคิด อุ้ยเราอยากเรียนเรื่องนี้มาก เราอยากรู้จักตัวเองมากอะไรเงี้ย มันไม่ได้ง่ายกับ ego structure ของเราอ่ะ มันไม่ได้ง่ายกับ shadow หรือมันไม่ได้ง่ายกับ เกราะที่เรามี enneagram ก็แบ่งคนเป็นเก้า type นะคะ แต่ว่าวิธีการแบ่งก็คือ มีหลายหลายมิติเนาะ อย่างบางบางคนเขาก็จะพูดว่า มีสาม type ที่เป็น heart center สาม type ที่เป็น thinking center สาม type ที่เป็น instinctive หรือว่า body center อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าจะมองจากแบบนั้นก็ แต่ละ type ก็อิง กับเสียงที่มาจากบางส่วนของตัวเอง ไม่ได้แปลว่าคนเป็น thinking center จะฉลาดกว่า ที่เหลือนะ แต่ว่าเราฟังเสียงจาก center ไหนมากกว่า เพราะฉะนั้นในการก็จะเริ่มคล้ายๆให้เราค่อยๆเห็นว่า เออจริงๆแล้วเราอาจจะได้ข้อมูลมาจากมากมายเลย แต่เราไม่ได้รู้นะว่านาทีที่เราใช้ชีวิตอะ เราเลือกฟังเสียงจาก อะไรของเรา บางทีเราอาจจะขับเคลื่อนด้วยเสียงของความกลัวตลอดเลย บางคนอาจจะขับเคลื่อนด้วยเสียงของแบบความอยากได้รับการยอมรับ บางคนก็อาจจะขับเคลื่อนด้วยความ เอ่อ เสียงที่แบบอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอะไรเงี้ย หรืออาจจะ ขับเคลื่อนจากเสียงของความที่เราแบบอยากจะรู้จัก อยากจะรู้ข้อมูล อยากจะเข้าใจอะไรบางอย่างให้มันกระจ่างอะไรเงี้ย แต่เดิมอะเราคิดว่าอ๋อเราเลือกได้ แต่เวลาเราเรียนไปเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆคนแต่ละ type อะมัน fixate มันติดอยู่กับเสียงที่เราเลือกฟังเนี่ย ตลอดเวลา พี่เป็นแปดจริงๆเสียงข้างในก็อยากควบคุม อยากให้ทุกอย่างมันมันมีการจัดการ ไม่ต้องจัดการโดยเราก็ได้นะ สมมุติเราเห็นมันมีการจัดการอยู่แล้วโอเค แต่ถ้าเกิดมันไม่มีการจัดการอยู่ เรา เชื่อว่าเราสามารถจะลุกขึ้นไปจัดการ ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อก่อนพี่ไม่เคยรู้ว่าความโกรธ มีผล หรือว่ามันอยู่ในตัวพี่เยอะแค่ไหน โกรธมันเป็นพลังงานที่ทำให้เราจัดการอะไรบางอย่างได้อะไรเงี้ย พอเริ่มเรียน enneagram จำได้ทีแรกเขาถามบอกว่าโกรธบ่อยไหมพี่บอกไม่บ่อยปกติเขาบอกปกติแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยวันหนึ่งโกรธสักกี่ครั้ง สองสามครั้งมั้งปกติ แต่ว่าพอเรียนแล้วเราถึงได้รู้คนบางคนเขาไม่ได้โกรธเลย <laughs> ปีนึงเขาโกรธสองสามครั้งอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความโกรธมันแบบควบคุมชีวิตเราเยอะมาก เห็นยืนคุยกับเพื่อนสนุกสนุกอยู่เห็นมดเดินเข้ามาก็โกรธแล้วอะ โกรธมดได้ไงเข้าใจปะแต่ว่าแบบพอนั่นมันก็เลยทำให้เราค่อยๆทำงานกับตัวเองว่าเออ เรื่องความโกรธมันเป็นโจทย์ของเรานะอะไรอย่างเงี้ยเออเราจะทำยังไงให้เราเห็นมันทันขึ้นกว่านี้ที่มาจริงๆของมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรามี intention อะไรนะเราอยากได้อะไรบางอย่างอะ เช่นสมมติเราอยากจะแบบมีความรักที่แบบ unconditional มากๆเลย อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในชีวิต ถามว่าเราอยากไหมอยากร้อยเปอร์เซ็นต์ถามกี่ครั้งก็อยากอะไรเงี้ยสาเหตุที่สิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดมันไม่เกิด เพราะว่าเวลาเราตั้ง intention อะไรบางอย่างอะ มันจะมีเสียงที่ขึ้นไปขอ ชีวิตเลยนะสองเสียง เสียงหนึ่งมาจาก conscious intention คือ intention ที่เราได้ยินเสียงตัวเอง อีกเสียงมาจาก unconscious intention คือเสียงที่มาจากไอเด็กที่เราเอาไปยัดใต้พรมทั้งหลายที่มาจากบาดแผลในวัยเด็กของเราอะไรเงี้ย ชีวิตใจดีกับเรามาก ให้ทุกอย่างตามที่เราขอเป๊ะเลย เพียงแต่ว่าเสียงไหนดังกว่า เสียงนั้นได้ไป ส่วนมากแล้วถ้าเราไม่กลับไปทำงานกับบาดแผลของเรา เสียงที่มาจาก unconscious intention จะดังกว่าเสียงที่มาจาก conscious intention เพราะฉะนั้น divine อะโลกก็ให้ตามเสียงที่ดังกว่าก็คือเสียงเด็ก อะสมมติคราวนี้กลับมาที่ตัวอย่างว่าเราอยากมี ความสัมพันธ์ที่ดีมากเลย มันก็ดีออกทำไมเด็กน้อยถึงไม่อยากได้เนาะเด็กที่เจ็บปวดของเราอาจจะเคยมีเรื่องที่เขารู้สึกว่า เฮ้ยแบบ พ่อแม่ไม่ยอมรับเราอะอะไรเงี้ย พ่อแม่ไม่เห็นคุณค่าเราเลยอะไรเงี้ย ตั้งแต่วันนั้นนะบอกตัวเองมาตลอดว่าแบบ I'm not worth it แบบฉันไม่มีคุณค่าพออะไรเงี้ย เด็กคนนี้ก็ส่งเสียงนี้มาตลอดเลยว่าแบบฉันไม่มีคุณค่าพอ ฉันไม่มีคุณค่าพอ เราไม่ได้ยินเนาะแต่โลกได้ยินเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คนจะเข้ามาในชีวิตเราอะ คนก็ได้ยิน energy นั่นแหละ ฉันไม่มีคุณค่าพอ ฉันไม่มีคุณค่าพอ คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าเรา หรือแม้แต่คนที่เขาเห็นคุณค่าเราจริงๆ ตัวเราก็จะไม่ได้ยินหรือไม่ได้เห็นสิ่งนั้น เพราะว่าเสียงเด็กก็จะมาบอกตลอด ฉันไม่มีคุณค่าพอเขาไม่รักจริงๆหรอกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตราบใดที่เราไม่กลับไปทำงานกับไอ้สิ่งเนี้ย มันก็จะกลายเป็นชะตากรรม <laughs> ชะตาชีวิตของเรา แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันคือแค่ เราไม่รู้ว่า unconsciously เราบอกตัวเองอีกอย่างตลอดเวลาเลย แต่เสียงในหัวเราเรานึกว่าโอ้โหมันดังชัดมากฉันอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีเปล่าค่ะเสียงที่อยู่ข้างใต้บอกตลอดเธอไม่มีคุณค่าพอใครมาเขาก็ทิ้งเธอหรือไม่ก็แบบไม่มีใครบ้าพอจะมาเอาเธอแบบเป็นคู่ชีวิตหรอก เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายค่ะแค่ไปพูดกับความคิด มันไม่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเลยเพราะว่าเสียงที่มาจาก unconscious มันดังกว่าพี่เคยใช้เวลาความทรมานที่จะสื่อสารกับคนหมู่มากว่าทำไมเราถึงต้องรู้จักตัวเองอะไรเงี้ย คิดว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยโอกาสเดียวก็คือเขามีเสียงนี้อยู่ในตัวเองอยู่แล้วแล้วมันก็ได้ยินพอดีกับข้างนอกก็เอามาซิงก์กันพี่ไม่คิดว่า enneagram ดีที่สุดแต่มันเหมาะกับพี่มันก็ทุกคนก็ต้องหาของที่เหมาะกับตัวเอง สิ่งที่เราจะเจอในตัวเอง คือสิ่งที่เราไม่อยากเจอ เพราะฉะนั้น เวลาเราไปแตะตรงนู้นปุ๊บเราก็จะมีเหตุผลมาอธิบายว่า ไม่ make sense หรอกหรือว่าไม่ นี่มันอะไรวะอะไรเงี้ยคือเข้าใจไหมมันจะมี defense mechanism กลไกที่ปกป้องเราด้วยรูปแบบต่างๆที่ไม่ให้เราเข้าไปเจอสิ่งที่เราไม่อยากเจอ once เรามาถึงจุดที่เราเห็นแล้วไม่มีวันที่เราจะกลับไปได้พี่นี่อยากจะตะเกียกตะกายกลับไปสู่ยอดเขาแห่งความโง่งม เอ่อเพราะว่าตรงนั้นมีความสะดวกสบายแล้วก็มีความสุขมากอะไรเงี้ยแต่ว่า เป็นไปไม่ได้แล้วเพื่อนบอกเสียใจด้วยเป็นไปไม่ได้แล้วพูดกับทุกคนเวลาคนมาเข้าเวิร์กช็อปบางคนก็เคยมาบอกพี่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปมากผมไม่มีความสุขอีกแล้ว เพื่อนคนเพื่อนพี่ที่สอนด้วยกันก็บอกมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วล่ะก็ไปต่อเถอะอะไรเงี้ยคือถ้าเห็นแล้วจะไม่เห็นอีกได้ยังไงจะย้อนกลับไปมีความสุขอยู่บนความไม่รู้ไม่ ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะ เมื่อก่อนตอนที่พี่ อยู่บนยอดเขาแห่งความโง่งมพี่ก็ไม่เคยสนใจเลยว่าใครจะเจ็บปวดเพราะพี่ใช่ไหมเออฉันพูดแค่นี้เองเศร้าอะไรนักหนาอะไรเงี้ย พอผ่านมาโหรู้แล้วว่าแบบ ที่เราทำนี่คนอื่นเจ็บปวดขนาดไหนแค่จะพูดอะไรสักอย่างบางทีนั่งร้องไห้ไปเป็นวันๆอะไรเงี้ยนะแต่ถามว่าแบบ วันเนี้ยให้กลับไปลืมแล้วก็บอกว่าที่ฉันทำไม่มีใครเจ็บปวดหนึ่งเป็นไปได้ไหมไม่ได้ถูกไหมแต่ถามตัวเองว่า ถ้าเลือกได้ จริงๆแบบซื่อสัตย์เลยนะอยากกลับไปอยู่ในชีวิตที่แบบทำคนอื่นเจ็บปวดเราไม่รู้ อยากกลับไปไหมไม่อยาก อยากเจ็บปวดแบบเนี้ยอยากเจ็บปวดที่เห็นว่าแบบไม่ว่าเราพยายามเท่าไหร่ คนก็จะทุกข์เพราะเรา แต่ว่าเราแบบ ใกล้การมีหัวใจ มากกว่าตอนที่เราไม่มีหัวใจอ่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าแบบเขาโชคดีไหมถ้าจากสายตาพี่มองตัวเองในตอนนั้นเนาะไม่โชคดีโชคร้ายเธอทำให้คนที่เธอรักเจ็บปวดมากมายโดยที่เธอไม่รู้ วันนี้เธอเจ็บปวดเพราะว่าเธอตื่นไงเธอก็ ไม่ได้ตื่นรู้นะแต่อย่างน้อยคือแบบเธอตื่นมามีหัวใจไง